สวัสดีค่ะทุกคน นั่งหลบอยู่หลังร้าน พอดีพ่อบ้านเขาไปล้างแผลนะคะ ที่ตอนนั้นเย็บแผลมาแล้วก็หมอบอกว่าต้องล้างทุกวันตลอดเจ็ดวัน แล้วเดี๋ยวไปตัดไหมอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ปวดห้องน้ำมาก ไม่มีใครมาดูร้านให้ รอพ่อบ้านกลับมาจากล้างแผลนี่ก็ไปนานแล้วนะ <laughs> เช้านี้ไปอบปังกระเทียมด้วยค่ะ ตอนนี้ขนมเต็มเชลฟ์มากเลย นี่ปังกระเทียมนะคะ สามสิบห้าบาทถุงละ ตัวนี้เป็นคอร์นเฟลกแมคคาเดเมียค่ะ ห้าสิบเก้าบาท ด้านล่างมีเทียนด้วย <laughs> รู้สึกว่ามีแบบมีของขายแล้วนะคะ ตอนนั้นเชลฟ์โล่งเลย ตอนนี้มีขนมกับเอ่อเทียนเต็มเลย วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ น่าจะประมาณสักตีสามตีสี่ เช้ามาก็ยังปล่อยๆอยู่จนตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ ก็ไม่มีฝนแล้ว มีแดดอ่อนๆมา นี่ลืมพาชมตรงนี้เรามีเคาน์เตอร์ด้วย พ่อบ้านทำเป็นโต๊ะตรงนี้นะคะ สำหรับมาสองคนหรือหนึ่งคนก็นั่งได้ มีโต๊ะบาร์สูงด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นอีกโต๊ะหนึ่งที่น่าจะเคยพาทุกคนไปดูแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกโมเดลของเล่นญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้ไฟ แอล อี ดี ยังไม่มา เพราะวันก็เลยยังไม่ได้ติดนะ ถ้าเกิดว่าติดไฟแล้วก็จะมองเห็นของที่อยู่ข้างล่างนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมส่วนตัวอีกมุมหนึ่งที่ถ้าใครมาก็นั่งได้ อาจจะนั่งได้ สามสี่ คนเลย ส่วนมุมนี้ก็เช่นเคยค่ะ เป็นโซฟาอ้อมาละ กลับจากล้างแผลจะได้ไปเข้าห้องน้ำสักที ต่อต่อ ตรงนี้เป็นมุมโซฟานะคะ นั่งสบายๆหน่อย ก็มีชั้นหนังสือด้วย ถ้าเกิดว่าอยากจะวางเครื่องดื่มก็สามารถวางได้นะคะ มุมด้านนอกนั้นก็เป็นโต๊ะม้าหิน ใครอยากจะสูบบุหรี่หรือว่านั่ง outdoor ชมต้นไม้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนด้านนอกนู้น ตรงนู้นก็จะมีเก้าอี้อีกสองตัวนะคะ เป็นโซนโต๊ะแคมปิ้ง นั่ง outdoor เบาๆ <laughs> ชมธรรมชาติ ชมต้นไม้ ชมนกไป ป้ามาเปลี่ยนหน่อยมาอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เปลี่ยนอะไรอ่ะ
ไป ไปนานแท้ เฝ้าร้านให้หน่อย
ไม่เป็นอะไรก็ไปล้างแผล
เหรอ เขาว่าไงบ้าง
รอคิวนิดหน่อยก็ไม่ว่าไงบอกว่าแผลดีอยู่แล้วก็เอ่อช่วงนี้อาจจะงดงด
อ๋อ โอ้ยพูดมากเดี๋ยวไป
โอเคครับ นั่นแหละอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่าเอ่อ หมอบอกว่าห้ามโดนน้ำนะครับช่วงนี้ พูดถึงว่าตรงแผลนะห้ามโดนน้ำก็เอ่อให้ งดทำงานเหมือนเดิม <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเครียดนะครับผมเพราะว่ามันมีงานที่ผมจะต้องทำหลายๆหลายๆอย่างแล้วก็อยากจะทำให้มันเสร็จด้วยนะก็เลยแบบว่ามีเอ่อความเครียดนิดนึงว่าโอ้ทำอะไรก็ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องพักจนกว่าจะแผลจะดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เย็บปิดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ล้างแผล หลังจากเอ่อตัดไหมเนี่ยอีกประมาณสิบสี่วันนะครับเออสิบสามวัน สิบสามวันตัดไหมเสร็จปั๊บแผลแห้งดีก็เอ่อน่าจะหายแล้วครับผมถ้าหายดีเมื่อไหร่นี่เป็นอะไรที่แบบว่า ดีใจมากเพราะว่าจะได้ทำงานเต็มที่นะครับผม เอ่อพวกผักพวกต้นไม้เนี่ยเราก็จะทำเอ่อปลูกลงเต็มที่เลยเนาะ ก็นั่นแหละส่วนมากจะเน้นทำ เป็นอะไรที่โฮมเมดเนาะในในบ้านทำพวกขนมอะไรพวกนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เอ่อสนับสนุนเรานะครับซื้อเอ่อของเราไปทานเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นคอร์นเฟลกหรือว่าเอ่อปังกระเทียมนะครับก็เป็นอะไรที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนสมัยอยู่ขอนแก่นนะครับก็เคยทำขายเนาะ ส่วนปลาเขาก็ทำเอ่อทำทำกินทำกินแล้วก็อร่อยนะครับผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเพิ่มผลิตภัณฑ์ สำหรับร้านเราเลยดีกว่าเนาะ ใครมาเอ่อ ดื่มกาแฟก็ อยากกินขนมกรุบกรอบก็ สามารถซื้อมากินกับเอ่อเครื่องดื่มได้นะครับก็อร่อยดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดถึงในร้านนิดนึงเนาะ ก็แต่ก่อนนะที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับผม อยู่ คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนแบบว่าเอ่อขี้ร้อนมากๆเลยอากาศร้อนนิดนึงเนี่ยก็คือเหงื่อแตกเลยนะครับ อยู่ไม่ค่อยได้ จากนั้นผมก็พยายามคิดนะครับพยายามปรับตอนแรกจะติดแอร์แต่ว่า ห้องใหญ่ขนาดนี้มันต้องใช้เอ่อขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะซึ่งเป็น บี ที ยู ที่เยอะแล้วก็เปลืองไฟมากๆเลย ก็เลยตัดสินใจลองซื้อพัดลมไอเย็นมามาใช้นะครับผมถ้าสมมุติว่าพัดลมไอเย็นไม่ได้ผลนะคือไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะก็จะเอาไว้ใช้ outdoor แล้วเราก็จะติดแอร์นะครับผม <coughs> แต่นั่นแหละพอเอาพัดลมไอเย็นมามันก็เอ่อทำให้ห้องอุณหภูมิดีขึ้นนะครับ แต่ก็มีความอับชื้นอยู่เพราะว่าห้องเราไม่ได้ระบายอากาศดีมากมายนะ ต่อมาก็ติดเจ้าตัวนี้นะครับผมพัดลมดูดอากาศอ่าที่ไปซื้อมาจากลำปางนะครับ พอติดตั้งเสร็จปั๊บกลายเป็นว่าในห้องนี้คืออากาศลมโฟดีมากเลย เข้ามาก็ไม่ได้ร้อน นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เย็นเหมือนแอร์นะแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนอบอ้าวเหมือนแรกๆที่เราทำเสร็จนะครับผม นั่นแหละก็คือก็ถือว่าดีเลยคงไม่ได้ติด เครื่องปรับอากาศคงไม่ได้ติดคงไม่ได้ติดแอร์นะครับเพราะว่าสู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวทั้งตัวแอร์ที่มาติดตั้งเนี่ยก็แพงละแล้วยังต้องจ่ายค่าไฟ เดือนละแพงๆอีกก็คือเอ่อทำเท่านี้แหละโอเคแล้วนะครับ
กล้วยจ๋า มังคุดของใคร ยม ยมมีมังคุดป่ะ ยังดูหน่อยมังคุดนะ <laughs> มันเคี้ยว ไว้คุณยาย กล้วยหนูเป็นคุณยายวะ <laughs> มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว <laughs> เอาเอาตกตก เพิ่งตื่น เกี้ย หายหรือยังคะ เป็นเด็กปกติหรือยัง หายท้องเสียหรือยัง <laughs> มันเขี้ยวขอมือหน่อยขอมือหน่อย <laughs> ออกมานั่งข้างนอกนะนั่งตากแดด <laughs> ถ้าจากที่เรานั่ง outdoor ตรง ชุดแคมปิ้งนะคะก็จะเห็น หน้าร้านลักษณะประมาณนี้ มีทางเดินเข้ามี เป็น ทาร์ปผ้าใบบังแดดแล้วก็เข้าไปที่ประตูนะคะ เห็นบอกว่าจะมีพายุเข้าอีก สองสาม วันเลยตอนนี้ก็ครึ้มมาแล้วนะคะแต่ว่าฝั่งเนี้ยแดดแรงแต่ทางนู้นคือเมฆมืดละ ด้านหลังเขานู้นก็เหมือนกัน ว่าไง พี อาร์ ของร้าน <laughs> มารอต้อนรับลูกค้าเลย เออ โอ้ฝั่งนู้นก็มืดมาแล้วนะคะ ฝนตกแรงมาก เมื่อช่วงที่ไปถ่ายก่อนหน้านี้ยังมีแดดอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มละ ฝั่งโน้นนี่คือมองไม่เห็นภูเขาแล้วค่ะฝนตกแรงจริง มาถึงแล้วไฟ แอล อี ดี ของพ่อบ้านนะคะเดี๋ยวเขาจะติด ที่ตรงขอบขอบโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวเอากระจกมาวางทับ อันนี้คือติดกาวไปแล้วขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วนะเนี่ย ก็คือตรงนี้เจาะรูข้างโต๊ะใช่ปะแล้วก็เอาสายไฟเข้ามา
อืม
อ๋อแล้วก็ต้องเสียบปลั๊กด้วย
เออ
ไอ้นี่แปะหมดเลยใช่ปะ
อืม
มันก็จะทำให้โต๊ะสว่างขึ้นแล้วก็มองเห็นข้างล่างเลยเนาะ
อืม อ่า เปิดไฟเรียบร้อยนะครับผม อันนี้จะเป็นสี warm white นะ ไม่ใช่สีขาวอะ่ะ เพราะว่าสีขาวหมด
อืม อืม
<laughs> สีนี้สวยไหม
ก็โอเคใส่กับไอ้กระจกสีดำด้วย
อืม เออ
อืม
ดูเท่ดี